เหรียญแท้หลวงปู่แหวนรุ่น เราสู้ ปี 2520 เป็นหนึ่งในเหรียญประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญสูงมาก ทั้งในแง่พุทธคุณความมหายากและความหมายทางประวัติศาสตร์ของชาติ อธิบาย รายละเอียดเหรียญตามภาพที่แนบ ด้านหน้า เป็นรูปหลวงปู่แหวนสุจินโนครึ่งองค์หันข้างบนเหรียญมีข้อความว่า หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังเนื้อทองแดงรมดำ ด้านหลัง ตรงกลางเป็นตราครุฑและสัญลักษณ์ของสามเหล่าทัพทหารบกทหารเรือทหารอากาศและตำรวจ ล้อมรอบด้วยอักขระและคำว่า เราสู้สู้ตรงนี้สู้ที่นี่ด้วยรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ จุดเด่นของเหรียญเราสู้ รุ่นนี้ รายการรายละเอียด ชื่อรุ่นเราสู้ 2520 หลวงปู่ผู้ปลุกเสกหลวงปู่แหวนสุจินโน สถานที่จัดสร้างวัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ปีที่จัดสร้างปี 2520 ผู้จัดสร้างคณะศิษย์ร่วมกับรัฐบาลโดยในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำริ โรงงานผลิตกองกระสาบกรมธนารักษ์ วัสดุเนื้อทองแดงรมดำ วัตถุประสงค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศ และตำรวจตระเวนชายแดนที่ปฏิบัติหน้าที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่สีแดงในขณะนั้น พุทธคุณและความศรัทธา หลวงปู่แหวนถือเป็นพระอริยสงฆ์แห่งล้านนามีศิลาจารย์วัดงดงามเป็นที่เคารพทั่วประเทศ เหรียญรุ่นนี้จัดว่าขลังจากเจตนาบริสุทธิ์จากใจหลวงปู่ และมีพิธีใหญ่ปลุกเสกแบบราชการเต็มรูปแบบ ว่ากันว่า ใครได้เหรียญรุ่นนี้ติดตัวแล้วปลอดภัยจากภัยศึกสงคราม เป็นที่นิยมของทหารตำรวจ จุดสังเกตเหรียญแท้แบบรวบรัด 1. ลักษณะเหรียญกลมใหญ่ขอบหนา 2. ลึกเป็นแอ่ง เรียกว่าหลุมดำ โดยเฉพาะบริเวณกลางเหรียญ 3. มีขอบเส้น 2 ชั้นชัดเจน 4. รายละเอียดพระพักตร์หลวงปู่ชัดตาใบหน้าริ้วจีวรไม่เบลอ 5. ตัวหนังสือคมมีมิติ 6. เหรียญแท้ผ่านกองกระสาบต้องมีความเนียบสูงระดับเหรียญราชการ หากคุณมีเหรียญนี้ในครอบครองต้องถือว่าเป็นของสะสมที่มีคุณค่าทั้งทางใจและประวัติศาสตร์ครับ สรุป เหรียญแท้หลวงปู่แหวนรุ่น เราสู้ ปี 2520 ผลิตจากกองกษาปณ์หน่วยงานราชการเป็นผู้ผลิต ส่วนเหรียญที่เพื่อนๆมีกันอยู่หรือเพื่อนๆเห็นในโลกออนไลน์จะเป็นเหรียญของพ่อค้าทำขึ้นทีหลังจากเหรียญนี้ครับพ่อค้าจะทำลอกเลียนแบบจากเหรียญกองกษาปณ์ในสมัยปี 2520 แล้วพ่อค้าก็สร้างบล็อกขึ้นมามากมายในสมัยปี 2520 แล้วก็พิมพ์เป็นหนังสือในสมัยนั้นแล้วเพื่อนๆก็ไปดูตามหนังสือหรือเซียนห้างก็จะไปดูตามหนังสือเพราะว่าเซียนห้างไม่เคยเห็นเหรียญที่เขาแจกในหน่วยงานราชการเพราะเซียนห้างยังไม่เกิดถึงเกิดก็ยังวัยรุ่นหรือไม่ยังเด็กน้อยอยู่ในสมัยนั้นก็ยังไม่มีใครสนใจเรื่องเหรียญหรือพระเครื่องคนพูดก็พูดกันไปในโลกออนไลน์เรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องว่าแท้พระก็นะเพื่อนๆของแท้ของจริงสมัยนั้นต้องออกจากหน่วยงานราชการหรือวัดหลวงพ่อต่างๆเป็นคนสร้างเอง และยุคสมัยนี้ก็จะมีการปั๊มเหรียญขึ้นมาเมื่อปี 68 แต่ไปบอกว่าปี 20 เป็นแบบนี้หลายหลายเหรียญเลยครับที่ผมเห็นในโลกออนไลน์เหรียญแท้จริงๆมันหมดไปตั้งแต่ภายในเดือนนั้นหรือภายในอาทิตย์นั้นอยู่แล้วครับมันคงไม่เหลือมาถึงยุคนี้หรอกครับผมถ้าเหรียญแท้จริงๆที่เพื่อนๆได้เห็นในกลุ่มมีไม่กี่เหรียญแล้วครับในโลกใบนี้